ไม่อยากเกิดโยโย่เอฟเฟกกับร่างกายให้ปรับอาหารแบบนี้จะ work มากๆเลยนะครับ วิธีการของผมนะครับก็คือมันเป็นอะไรที่ง่ายมากและการันตีผลลัพธ์แน่นอนนะครับว่าคุณจะไม่แบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โหจากคุมอยู่แล้วผอมแล้วพอตะบะแตกทีกลับมาอ้วนปรึ้งอย่างนี้เลยไม่มีวันเด็ดขาดเพราะการที่เราเกิดโยโย่เอฟเฟกหรือกลับมาอ้วนที่มันหนักกว่าเดิมเพราะเราเลือกวิธีที่มันไม่ถูกต้องเช่นอดอาหารหักดิบหรือเลือกการคุมอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดความเครียดกับร่างกายและจริงๆจิตใจด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยเราลองดูซิว่าเราติดหล่มสามอย่างนี้ไหมและวิธีการง่ายๆนะครับที่จะพาเราออกจากหล่มสามอย่างนี้ก็คือหนึ่งให้เรากินในปริมาณเท่าเดิมแต่ดูที่ปริมาณของสัดส่วนอาหารครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อ้วนจากการที่เรากินข้าวเยอะกินของที่มีไขมันสูงหรือบางทีอาจจะมีน้ำตาลเยอะด้วยซ้ำจากพวกขนมนมเนยของเราให้เราค่อยๆลดลงมาครับอย่างเช่นปกติเรากินข้าวสามทัพพีสี่ทัพพีอย่างเงี้ยสมมติสี่ทัพพีแล้วกันค่อยๆลดลงมาพอคุณตอนนี้คุณจะเริ่มลดความอ้วนแล้วจากปกติกินสี่ทัพพีใช่ไหมค่อยๆลดลงมาเหลือสามทัพพีครึ่งแล้วลองสังเกตตัวเองทำแบบนี้ครับต่อเนื่องสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ให้ร่างกายเราได้ปรับให้ได้คงที่ก่อนเฮ้ยพอเราเริ่มโอเคขึ้นเอ๊ะสามทัพพีครึ่งก็อยู่ได้นี่ไม่หิวไม่โหยอ่ะจากสามทัพพีครึ่งปรับลงมาเหลือสามทัพพีถ้วนแล้วค่อยๆปรับลงมาเหลือสองทัพพีครึ่งแล้วปรับลงมาเหลือสองทัพพีถ้วนแบบเนี้ยมันจะทำให้เราผอมลงแล้วมันจะทำให้เราค่อยๆปรับตัวได้และมันจะไม่กลับไปโยโย่อีกเลยครับโอเคไหมกับวิธีที่สองครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการตัดอะไรบางอย่างออกให้เราเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปด้วยครับเช่นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเราเริ่มมีการหั่นข้าวออกใช่ไหมแล้วเรากลัวเรากินไม่อิ่มแนะนำเลยครับก็คือให้เอาอะไรก็ได้ไปอุดรูรั่วตรงนั้นแหละก็คืออาจจะเป็นผัก หรืออาจจะเป็นเนื้อสัตว์หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้เพื่อให้เรากินโปรตีนได้มากขึ้นเพิ่มในส่วนของวิตามินแร่ธาตุให้มากขึ้นเพียงเท่านี้การปรับโหมดของสัดส่วนอาหารก็จะเกิดขึ้นใหม่ตามร่างกายเราต้องการแน่นอนและมันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมีรูปร่างที่ดีและเห็นผลลัพธ์แบบยาวนานถาวรโดยไม่กดไม่เกิดโยโย่แน่ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วไปปรับใช้ดูนะครับ